มันปล้นเอาอะไร
ไม่ได้ปล้นพี่เหมือนปิด
ปิดก็คือ
ปิดเอาของหมดเลยพี่
แล้วก็เอาปืนออกมาเลย
หมดเลย
ไม่เอามันยืนขวางหน้ารถเลยพี่ พอเราบอกว่าเราจะเข้าไปข้างในก่อน มันบอกว่าข้างในเข้าไปประมาณ 2-3 คันแล้วแล้วปุ๊บมันก็เหมือนมันจะ
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เนี่ยพี่เขา
ยืนขวางรถ
พี่ชายผมที่บอกไปก็โดนปล้นพี่ก็โดนเหรอ
ใช่ครับ
พี่โดนยังไงอ่ะ
ผมโดนตรงนี่เลยครับ เขต8เลยก่อนถึงสะพานดำเลยผม
โดนปล้นเลยเหรอ
ปล้นเลยคือยืนฝางปล้นเลยคือจะฟังเปิดปล้นเลยครับ
มัน นะ แบบยังไง
ก็คือ
มีอาวุธครบ
คือชาวบ้านเขาล่อถังมากั้นก่อน
เอามากั้นไว้ก่อน
ไม่ให้เข้า
เข้าไปแล้วแต่น้ำมันลึก
เดียวฟัง ปล้นในเรือลำเรือเราเนี่ยเรือลำเนี่ยหมดเลยครับ
สองเรือลำนี้เหรอโดนปล้นทั้งสองเลยเหรอ
หมดเกลี้ยงเลยครับ
อันนี้เห็นด้วยกันหมดเลย
ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันหมดเลย
คือมันปล้นอะไรอ่ะมันปล้นเอาอะไร
ไม่ได้ปล้นพี่เหมือนปิด
ก็คือ
ปิดเอาของหมดเลยพี่
แล้วก็เอาปืนออกมาเลย
หมดเลย
ไม่เอามันยืนขวางหน้ารถเลยพี่ พอเราบอกว่าเราจะเข้าไปข้างในก่อน มันบอกว่าข้างในเข้าไปประมาณ 2-3 คันแล้วแล้วปุ๊บมันก็เหมือนมันจะควักอ่ะ ใช่ผมก็เลยต้องแล้วมันก็มายืนขวางหน้ารถผมเลย
ต้องเอาให้มัน
ใช่
โอ้
แล้วพอเข้าไปอีกหน่อยนึงมันมีเหมือนถังไอ้เนี่ยถังใบใหญ่ๆถังใส่น้ำแข็งอ่ะ วางอยู่บนสะพานเลยแบบมันตั้งด่านเลยมันปิดสะพานเลย
มันไม่เข้าไปเลย
ใช่
โอ้
วันนี้ผมก็เลย
เขต8
วันนี้ผมก็เลยเข้าไปไม่ถึงข้างใน
เรื่องเล่าเขต8สำหรับคนที่เคยโดน สำหรับคนที่โดน ของดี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 เยอะนะเขต8 เนี่ยแล้วออกข่าวลีคอนโดนจับเป็นเรียกค่าไถ่อย่างเนี่ย
ติดตามอยู่
ใช่พี่ทหารน่ะยังโดนอ่ะโอ้โห
ของดีพี่ของดี
ของดีหาดใหญ่
หมู่8
เขต8ครับโอเค
ไปไม่ได้ทุกคนเส้นกลางเนี่ยมีปล้นของนะทุกคนคือเขาไม่เชิงปล้นหรอกคือเขาเครียดมากๆเครียดมากๆแล้วเขาก็แบบว่าถ้ามาผ่านไปแล้วไม่มีอะไรแจกก็ไม่ต้องมาดีกว่านะทุกคนคือแบบสถานการณ์มันเลวร้ายมากแล้วเขาขวางทุกลำเลยแต่เขาก็ได้ไปหลายลำเลย ปัญหาอุปกรณ์ในการเข้าไปหาเขาไม่เท่าไหร่นะน้ำลด ใช้อุปกรณ์น้อยลงใช้เรือไม่ได้เหมือนที่เคยนะครับแล้วก็เจ็ตใช้ไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้เข้าไปก็คนก็เครียดมากเครียดมากดักขวางเลยขวางไม่ให้ไปขึ้นมาทำไมแล้วก็สาดน้ำแล้ว เข้ามาชิดไอ้คนเอาของจากเรือคือ มันเข้าข้างที่จะแบบว่าคุ้มข้างแล้วอะนะครับข้างในอะเพราะว่า และถ้าเขาดักอะดักอยู่ตรงโซนที่เราพยายามบุกเข้าไปให้ไกลที่สุดอะเขาดักตรงนั้น แล้วเราจะเข้าไปอีกอะพอเข้าไม่ได้ทุกคนมันเข้าไม่ได้คนข้างในก็ยิ่งเครียดยิ่งเครียดแล้วมันเจาะไม่ได้ทุกคนเจาะมันเจอคนเครียดเยอะแล้วเริ่มมีการปล้นพอมันปล้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีปล้นสองปล้นสามอะทุกคน เข้าใจปะ มัน แย่แล้ว